To wake you.
เอาละ เรามาเล่นเกม Warframe กันดีกว่า เปิดมาก็เป็นคนจมน้ำเลย Shadow เฮียและภาพโคตรสมจริงเลยสัส นะครับ สวัสดีครับทุกคน เราอยู่ในเกม Warframe นะฮะ เป็นเกมแนวฟาร์ม Survival นอกอวกาศ แต่เรามาดู
Grineer.
เนื้อเรื่องด้านหน้าเราก่อน
Seeds from the ruins of the old war, swallowing colonies whole.
เหมือนจะ ข้ามไม่ได้ด้วย
But there's still hope. The Tenno. Monuments of an ancient warrior caste.
ยีโด
Scattered across frail worlds.
ดอกไม้ม่วงว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แค่ teaser ก็โคตรน่าเล่นแล้ว แค่ teaser ก็ทำให้เราหมดเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมง เชโด ปานวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง น่าจะกระบวนท่าที่สิบเอ็ด หนึ่งกูต้องนั่งดูครบสามตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้เป็นเกี่ยวกับการบินเหรอ ไม่หรือเป็นเป็นตัวเกี่ยวกับล่องหนได้อะไรอย่างงี้ป่ะ สายเวทสายเวทตัวนี้ เมื่อกี้นักดาบ เชโด มาดูตัวสุดท้ายกันฮะ หุ่นแบบนี้น่าจะต้องเป็น Assassin แน่นอน ไม่ใช่ เพราะว่ามีตัวให้เราเลือกเล่นสามตัว ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าผมจะเลือกตัวไหน เชโด เฮ้ยจริงๆตัวที่ผมจะเลือกเล่นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นักดาบแล้วมันมีธนูด้วยนะ โอ้โห มันก็เก่งไปบางที
Together, they fought back, bringing an end to an empire. Then they left.
หืม
Forgotten. Like a dream.
เชโด
Wake up, Tenno.
ลุกขึ้นมาเทอร์เนล
Wake up.
อ่ะนึกว่าจะให้กูสู้เลยเนี่ย ไม่ใช่นะ ให้เราเลือก มีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ มี Excalibur Max แล้วก็ Volt สายฟ้า อืม ไม่ต้องถามว่าผมจะเลือกอะไร ผมเลือกมาตั้งแต่บ้านแล้วครับผม Excalibur Passive ว่ะ ไป กดเลยดีกว่า Confirm เฮ้ยให้เราสู้จริงด้วย แต่ให้เราเลือกตัวก่อน ว้าว จัดไปครับ ไอ้เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นขาเปรี้ยเป็นธรรมดา
I see the Lotus has tried to wake you. Pity she's too late.
You're my prize now, Tenno. No. We are taking this one with us.
What has he done to you? I can't lose another Tenno. I'm surging your Warframe's power systems.
เอ๊ะตรงตีนคืออะไรวะ
Use your power.
โอ้ย
Defend yourself.
ผมขอตั้งค่าแป๊บนะ โอเค ยังรู้สึกว่าเมาส์มันไวไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่ กดเลข หนึ่ง
Use your power.
เพื่อแดดไปฟันมัน อุ้ย อุ้ย เยโดเดี๋ยวนะ เอ๊ะครับ โย เชโด อยู่ไหนเมื่อกี้อีกตัวหนึ่ง น่าโคตรเท่เลยวะเกมเพลย์แม่งชิงมันได้แค่เลขหนึ่งเหรอ เลขหนึ่งคือโจมตีชุบชอบชอบชอบ
An extraction ship is waiting for you, but the Grineer will be hunting you.
กด Control คือนั่ง
Arm yourself.
นี่ไงนี่ไงไม่ใช่ Control กด Shift คือวิ่ง Control อืม กระโดดได้สองชั้น อันนี้คือมาอะไร กดตัว X เชโตได้ดาบ มีหอกกับดาบ มีแค่สองอย่างใช่ป่ะ ไปเลย กด E เพื่อฟัน โอ้โห แล้วมีปุ่มคลิกไว้ทำไม ลองใส่คลิกก็ไว้ยิงปืนแน่เลย ดูต่อ ดูต่อ จ่อ ภาพโคตรภาพโคตรสวยอะ เออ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  มาลีคอมแบท ก็โดดสองชั้น เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ไอสัตว์ป่ากูก็ไม่เว้น อันนี้น่าจะต้องทำลายก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยย่อไป ไปเลยครับ ศัตรูอยู่ไหน เจอกันให้สิ้น
There's a cache of weapons ahead.
มีศพ เกลื่อนพื้นเลยวะ
Grab what you can.
แล้วเลือดหนึ่งร้อยจากข้างบน ชวบชวบ มี stealth stealth โอ้ stealth ที่อะไรเดินดังขนาดนี้ เอ้ยไม่ได้ยินกูจริงไง กูเดินโคตรดัง นี่ไง ได้ปืนมาแล้ว มีแค่ปืนอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ดาวกระจาย เอาปืนแล้วกัน ประเด็นคือจอยผมแม่งสั่นด้วย เออเลย ผมเอาจอยออกก่อน โอเคเพราะว่าเราจะไม่ได้เล่นจอยอยู่แล้ว เอ้ย ของพวกนี้มันเก็บได้ไหมหรือมันจะเก็บให้เราอัตโนมัติ
The extraction point is up ahead. Hurry, before Vor finds out you've escaped.
เออผมชอบเล่นมีดมากกว่าวะถ้าเราเปลี่ยนเป็นมีดเราต้องกดอะไรอ๋อเราแค่กดตัว E มันก็จะได้เลยปืนก็แค่คลิกขวา หรือแค่ไม่ต้องคลิกก็ได้เพื่อที่จะยิงมัน ใช้ได้ แต่ภาพมันปวดตาวะ เรียบร้อยอันนี้เก็บได้ปะ เก็บยังไงอะเก็บไม่เป็น ชืบ
A Tenno flows like fire over the battle terrain.
อันนี้น่าจะ ต้องปีนขึ้น ไปกด space bar
Do you remember how to dash up walls?
โอ้ เชโด กระโดดข้าม อันนี้กด control เดี๋ยวก่อนยังไงนะ อ๋ออยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยมองไม่เห็นเลย ยังไงวะนี่ เดี๋ยวนะ โอเค มีอะไรให้กูฆ่าก่อนไหม โอเคลุยต่อ เจ็ดสิบห้าเมตรข้างหน้าจะมีอะไรให้เรา
Salvage team, why have you not reported in?
โอ้โหภาพแม่งโคตรแบบว่าอลังการเลย แล้วคอมผมไหวได้ไงเนี่ยภาพ แม่งสวยขนาดนี้
You made it. There's the extraction ship.
เฮ้ย เอาโดนยิงพังเลยสัตว์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูล้างแค้นให้ นี่ก็กูจะได้ฆ่าบอสน่าจะใช้เวลายาวนานเหมือนกันเอ้าได้เล่นกับบอสแล้วนี่ โอ้บอสเลือดไม่เยอะด้วยอุ้ยมีสายฟ้าฟาด เราจะรู้ได้ไงว่าสายฟ้าฟาดมาเมื่อไหร่ บอสไปไหนละ อยากฟันบ้างวะ โอ้ย
My decrepit
โอเคคงได้แต่ยิงแม่งแน่เลยแม่งอยู่ไกล
This one is stronger than the rest.
อยู่ไหนก็ ไม่รู้เลย
Not worry it down. This Tenno is mine.
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ ฉันจะฆ่าแก
Quick, get to the console and release the lockdown. Do that, and I will guide you to your old ship.
นี่คือ จบแล้วเหรอเนี่ย ง่ายไปป่ะเอ้ย
It's your only chance.
เชโด อันนี้กดตัว X
The Queens want to destroy you, but I need to know more.
มันตายง่ายกว่าพวกมอนทีเดียวจอด หรือว่ามันเป็นแค่เวลแรก หลังๆมันต้องยากกว่านี้แล้วล่ะ โอ้ย ฆ่ามันนะกระตรงกระต่าย <laughs> ถ้าถ้าอะไรฝันเป็นคนเท่ ว้าว
Tenno, you cannot survive without arming yourself. Choose a weapon before we continue.
มันจะบอกทำไมว่าให้ผมคลิกขวาเอ้ยผมเลย แล้วเลยอย่างไกล คืออะไร โอ้ธนูอันนี้อะไรอ่ะ ปืนกล ระหว่างปืนกลกับธนู มันก็ต้องปืนกลป่ะวะ เปลี่ยนอาวุธก็เปลี่ยนไม่เป็นผม โอ้หันหลังยิงซะด้วย กระสุนไม่หมดอ่ะ ผมไม่ชินที่ต้องกดขี้ขวาค้างเลยวะแป๊บนึง ผมขอเปลี่ยนปุ่มอีกรอบ โอเคได้ละ แค่มากดว่าคลิกแล้วก็ยิงได้เลย เพราะผมชินกับการเล่นแบบ Valorant แล้วผมก็เป็นคนที่ชินกับการที่ไม่ต้องเล็งด้วย นี่ยิงแต่ตรงนี้แม่งเลยเนี่ย <laughs> เป้าไม่ดีดด้วย เฮ้ย easy จริงๆก็อยากเอามีดไปฟันนะ โอ้โหแม่งเกมสงคราม เชโด โอ้กด spacebar ไอ้ที่แม่นจัด แล้วไงต่อ เดี๋ยวต้องวิ่งไปต่อ
Stop touching me, you... What? Are my senses deceiving me?
ชุบ
Operator, is that you?
Enemy reinforcements are here. Ship Cephalon, we require immediate extraction.
อ๋อต้องป้องกันไว้ห้าสิบวิ ชัวร์
The operator is in danger?
ป้องกันยาน ป้องกันยาน
I will need a few moments to cycle the engines.
มันก็มาทางเดียวปะ เอ้ยมาหลายทาง
Tenno, are you afraid? You cannot hide from these old eyes.
ยิงก็ไม่โดน กู โอ้ยิงไม่โดน
I've marked you. You will return to me.
มันมีปาระบงระเบิดแม่เฮีย โอ้ยมีดฟันแม่งเลย นี่ยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ทำไมมันอันนี้ไม่ได้อะกด เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ เฮ้ยอันนี้คืออะไร มันกด เอฟ หนึ่ง ไม่ได้อะกูฟันอย่างเดียวแม่งไรสัตว์ยิงไม่โดนนักใช่ไหม มึงทำไมมึงทำไมมึงทำไม อะไรจบแล้ว ตอนฝึกก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเล่นจริงกูว่าหนักกูบอกเลย
Thank you for returning to me, Operator.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ
Operator,
แพลตินัม
you have returned. I am Ordis,
เฮ้ยแปลว่ามีให้กูเล่นบาน
Shipcephalon,
เลยเนี่ย
a shadow of my former self. I cannot serve the operator in such a condition.
เครม
Order me to self-destruct.
The Grineer are ravenous for this old technology.
ได้ของ ด้วย
It is superior to theirs. Perhaps there are systems left in the orbiter compartment?
Look at this mess. Those savages. Components have been removed. The lower orbiter compartments have no life support. Why did the operator abandon them?
นี่คือเราจบแบบฝึกแล้วใช่ไหม โอเคลุยต่อไป
Arsenal management could be restored if the operator wishes it.
ชุบ กด X เคโต
You honor Ordis.
เกมมันอลังการไปไหน วะ
Now I can supply the operator with better modded firepower.
มันอลังการแต่แบบคอมเราไม่เหล็กอะ
The violation.
แม่งเจ๋งวะ
Those have been looted as well.
ต้องไปไหนต่อ
We need to figure out what Captain Vor has done to you and stop him, but we'll need help. I found a communication segment we might salvage for your ship. When you are ready, activate your navigation system.
นั่งยานนั่งยาน เราต้องไปลุย ต่อ
Ordis hopes the operator will punish the Grineer for dismantling it.
นี่แต่นี่คือตอนนี้เราน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องไปลุยอันนี้ใช่ไหม อืมอืมมีอะไรให้กูทำบานเลย ไม่ใช่ งงว่ะ มันต้องไปอะไรต่อ คือตอนนี้เราอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยอ๋ออันนี้ไง เราต้องไปเข้าอันนี้ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเราเล่นอะไรมา แล้วทำไมมันได้อันเดียวอ่ะ อ่ะไปจัดไป จริงๆมันเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ แต่เราเล่นคนเดียวกัน เดี๋ยวเราค่อยสตรีมตอนสามทุ่มแล้วกัน เล่นกับเพื่อน Shadow Restore Ship
The segment you need is in a nearby data vault. Infiltrate the vault and retrieve the segment.
The Asterisk is working,
และเกมมันไม่มีภาษาไทยด้วย
breaking through.
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
I see the shadows of your mind.
ผมเก็บของพวกนี้ไม่เป็นอ่ะ
This data vault is equipped with a variety of security measures.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
How you defeat those measures is up to you.
หมาป่า เหมือนตัวนั้นยังไม่ตายปะตายแล้ว อะไรอะอะไรอะไรอะไรกูฆ่าเรียบ อ๋อ มันเก็บให้อัตโนมัติจริงด้วย ชุบชุบชุบ เราต้องไปหาตัว A ผิดทาง ยานเก่า สุสานยาน ต้องแฮ กเครื่อง
You're nearing the console. Trigger the alarms now, and they will start destroying the data.
เชโด รอบเดียว ผ่าน เชโดปลดล็อกความสำเร็จด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอาละ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เราต้องเข้าไปในห้องนี้ใช่ไหม แฮกก่อน เรียบ
Data extracted. They won't even know it's gone.
เอ๊ะเราไปไหนต่อฮะ
The segment is yours.
กลับไปที่จุด สีเขียว
Head to extraction.
ง่ายนะเนี่ ย
As every moment passes, the Ascaris burrows deeper.
ก็มาดีก็มาดีโอ้กระสุนหมดกระสุนหมดก็แชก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 เดี๋ยวก่อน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 ปานวารีนี่มีปานวารีแล้วก็ต้องใช้ปานวารีโอ้ยปานวารีคือบทท่าที่หนึ่งเอาชิบหายชิบหายเอาเชื่อไม่ฟันนะโอ้โหโอ้โหกูกูตายก่อนกูตายก่อนเออกาดกราดกราดยิงมีอีกไหมมีอีกไหมอยู่ไหนเจอแล้วชั่วอยู่ไหนอย่ามาแอบอย่ามาแอบขอร้องขอร้องขอร้องมันได้ยินเสียงเรียบร้อยครับเฮ้ยจากไหนวะมองไม่เห็นอะหน้าหงายไปเลยหน้าหงายไปเลยโคตรมันเลยวะเอ้ยไหนวะเอ้ยอย่ามาขัดขวางโย่ชิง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 โอ้ผิดทางมันไม่มีระเบิดปลาบ้างเหรอวะเชโดนี่คือเราถึงแล้วผมว่าเราต้องรอยานจอดปะโอ้โหไม่ต้องอ่ะผ่านอย่างง่ายได้เฮ้ยเลเวลอาวุธอัพด้วยสามสิบเก้าคิวสำหรับคีเอชช้างอันนี้คือของที่เราได้มาใช่ไหมเชโดถือว่ามันจะได้นะกด exit โอเคครับ
Orbiter Void Cloak engaging. Welcome back, Operator. The operator has recovered a segment. In- in- install it now. Ordis patiently awaits its installation.
เราต้องไปไหนต่อครับ
Get communications online.
อืมให้กูเดินทำไม
I must analyze what Vor's Ascaris is doing to your Warframe.
ถ้าจะให้กูกลับไปที่ เดิม
This technology is beyond the Grineer. It must be Corpus in origin.
<laughs> ขายของกูอีกแล้ววะ
Systems engaging. I suppose this will do.
ไม่ซื้อ
Ordis is grateful.
มันให้กูทำอะไรเนี่ย
The operator is now connected with other Tenno in the system. The operator may now contact black market scumbags.
ให้กูเข้า market ทำไม นี่ มันให้คนขายของผม
Contact arms dealers.
นี่เรามีอยู่หมื่นเพชร
Excellent idea, Ordis.
มันซื้ออะไรได้บ้างวะ
Tenno, we need to make contact with a Corpus defector sympathetic to the Tenno cause.
อันนี้ฟรี
They will, of course, require compensation.
โอ้จะต้องเป็น พรีเมียม
You see what Ordis is referring to, operator?
In this case, compensation will not be credits.
มึงไม่มีอะไรให้ กูมึงให้กูดูทำไมฮะ
It will be freedom. I've updated navigation.
โอเค เราต้องลุยต่อ
You will need to break him out of a Grineer relay.
เมื่อกี้เรา ผ่านอันนี้มาใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ เราผ่านอะไรมาไม่รู้ แล้วมันก็ปลดล็อกให้เราไปเล่นอันนี้ ด่านที่หนึ่งขีดสาม โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมมาเล่นต่อในคลิปหน้าไม่ก็ไลฟ์สตรีมนะฮะ ถือว่าเกมนี้มันมากจริง เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ไปแล้ววันนี้ บายฮะ